อันนั้นก็มีนะ นี่ค่ะที่เก็บกวาดแล้วกิตตี้จะเอาไปก่อไฟนะคะ จะเอาไปก่อไฟที่สวนหย่อม เวลาตอนเย็นออกมาก่อไฟเล่นก็เอาเศษที่เรากวาดเนี่ยค่ะ ไปก่อไฟเดี๋ยวก็จะกวาดไปด้วย ก็ใส่รอไว้เก็บกวาดวันละนิดละหน่อยค่ะเพื่อนๆมันรก ไก่กระต่ายก็จะได้ ออกมาวิ่งเล่นได้ มันว่ากับเป็ดๆ เดี๋ยววันนี้จะพอแค่นี้ก่อนเพราะว่าจะต้องรีบไปเก็บกระเทียมป่า เดี๋ยวตอนเย็นกลับมาค่อยมาก่อไฟ เป็ดก็เล่นน้ำบรรยากาศวันนี้อากาศดีมาก เที่ยวลาเอาเฉิดฉายกับลิลเป็ตเตอร์แล้วก็ ลงไปข้างล่างค่ะลงไปที่ป่าแล้วเดี๋ยวประมาณเดือนหนึ่งจะเอากลับขึ้นมาหญ้าด้านบนเพราะว่าแบ่งแปลงหญ้า ข้างล่างก็ พอกินข้างล่างหมดก็ย้ายขึ้นมาข้างบนส่วนตรงกลางเป็นทุ่งหญ้านี่คือเพื่อนเอามาใช้ที่ เอามาปลูกหญ้าเขาจะมาตัดปีละสองถึงสามรอบเอาไปเป็นหญ้าหมักเราก็ได้หญ้าหมักจากเขาเอามาไว้เลี้ยงสัตว์หน้าหนาวแต่กิตตี้ก็ตากแห้งเองเหมือนกัน ค่ะ ก็ ก็คือเริ่มและฤดูใบไม้ผลิ เมื่อสองวันก่อนยังไม่เขียวเลยเนาะวันนี้แบบ ปี๊ดขึ้นมาเลย เหมือนแบบมันได้เมื่อวันนี้ร้อนค่ะวันนี้เป็น สิบเจ็ดองศาได้มั้งตอนนี้น่าจะสิบเจ็ดองศาคืออากาศ เริ่มอบอุ่นแล้ว ก็เข้าสู่ฤดู ใบไม้ผลิเข้า summer แล้วค่ะนอร์เวย์ก็จะสวยมากกิตตี้ก็จะพยายามทำคลิปมาลงเยอะๆนะคะเพื่อนๆเวลาไม่ค่อยมีก็คือหยุดจันทร์กับอังคารปกติแต่ว่าก็ไม่ได้หยุดเสมอไปเพราะว่าถ้าลูกค้าเยอะก็ต้องไปช่วยน้องวูลลี่ที่ร้านด้วยค่ะ ตรงนี้ไอโรเบิร์ตจะเป็นคนตัดหญ้าเดี๋ยวมาให้ดูไอ โรเบิร์ตด้วยเขาจะเป็นคนตัดหญ้าตรงนี้ อันว่าฉี่ คือก็ทุ่นแรงกิตตี้ตรงนี้ไปกิตตี้ก็จะตัดตรงถนนเพราะว่าเขาจะข้ามถนนไปฝั่งโน้นไม่ได้ ก็จะตัดตัวนี้ ทำงานทั้งวันทั้งคืนละไอ้เจ้าเนี้ย <laughs> ต้นแอปเปิลกิตตี้ก็เริ่มออกใบแล้วไอ้นั่นต้นเชอรี่ บ้านกระท่อมน้อยกิตตี้ก็ยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวว่าจะทำให้เสร็จปีนี้แหละ จะทาสี เอาเฟอร์นิเจอร์มาตกแต่ง เกิดชายมาก็ ค่ะเพื่อนๆเจอกันแค่นี้ก่อนนะคะกิตตี้จะรีบไปแล้วค่ะ